ลาก่อย Dota 2 สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราพักกระแสฮีโร่ใหม่มาไว้สักครู่นะครับ เรามาดูพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะ <laughs> นั่นก็คือฮีโร่ Leshrac นะครับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาเริ่มเล่นกันเหมือนกันนะ แล้วเกมนี้เนี่ยพอเหมาะพอเจาะเลยเป็นเกมตัวอย่างที่ดีมากนะครับ เล่นไว้โดย Liquid.Miracle นะครับ ขวัญใจของหลายๆคนนะ เกมนี้เนี่ยเขางัดประสิทธิภาพฮีโร่ตัวนี้ออกมาได้แบบเต็มที่จริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Miracle ครับเล่นไว้ยังไงนะฮะ มาถึงครับอัพ skill 1 Split Earth ครับ พยายามจะใช้ใส่ Batrider นะครับ แต่ว่าไม่โดนนะเมื่อกี้นะ Split Earth เนี่ยจะเป็น skill หลักที่เราใช้ช่วงยืนเลนบ่อยเลย เพราะว่าเป็น skill ทำ damage ของ Leshrac ที่ใช้ง่ายที่สุดนะครับ skill สายฟ้าเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยอัพกันแล้วเพราะว่าเบานะ Split Earth เวลแรกเนี่ยแรงกว่าแรงเท่าสายฟ้าเวล2นะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะอัพ stun Split Earth ก่อนนะ แล้วก็ใช้แบบนี้ครับ ป้างเลย ได้ last creep 2ตัวพร้อมกันเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือวิธีใช้ skill 1 Leshrac แบบง่ายๆช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าด้วยตัว Leshrac เองเนี่ยก็ไม่ได้ตีแรงมากนะ เวลาเจอฮีโร่ที่โจมตีแรงกว่า บางทีเราก็จะ last creep ลำบาก ก็เลยจะใช้ skill 1ช่วยในการยืนเลนนะครับ เพราะว่าข้อดีของ skill 1 Split Earth เนี่ยคือมันใช้ mana น้อย เลเวลแรกเนี่ยมันใช้ mana แค่ 80 เอง ถือว่าน้อยเทียบกับ skill ประเภทเนี่ยถือว่าน้อยแบบน้อยอย่างเห็นได้ชัดนะ เนี่ยครับก็จะใช้ได้บ่อยๆ ใช้ last creep ตัวเดียวก็คุ้มนะครับ และนี่เลยครับเนื่องจากเขาเจอ Batrider ครับ ไอเทมชิ้นแรกที่ Miracle ออกก็คือ Magic Wand นะ ก็คือขึ้น Magic Stick เลยนะ ในช่วงต้นเกมแล้วก็อัปเกรดทันทีเลยมีเงินปุ๊บ มาส่งเป็น Magic Wand ต่อเลย เพราะว่า Batrider เป็นตัวที่ spam skill ครับ เวลาเราเจอฮีโร่ประเภทเนี้ยไม่ว่าเราจะอยู่เลนไหนก็ตาม เราควรรีบออก Magic Stick เป็นชิ้นแรกเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้เปรียบมากเวลาสู้กับฮีโร่ประเภทนี้นะครับ เนี่ยครับสังเกตว่าเลเวล3นะ Miracle ครับ ก็อัพ Diabolic Edict ขึ้นมาก่อนนะ Split Earth เนี่ยก็คือเดี๋ยวค่อยอัพเวล4เพราะว่าจะได้ใช้ mana น้อยๆ Split Earth เป็น skill ที่เวลาเราอัพเนี่ยใช้ mana เยอะขึ้นเวลละ 20 เลยนะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะขึ้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเลเวล3เนี่ยต่อให้เรายังไม่ได้ใช้ skill 2 ก็ตามนะ เราก็จะอัพ 2 เพื่อจะได้อัพ 1 ทีหลังนะครับ เนี่ยครับใช้ skill 1ครับ last creep 2ตัวอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะให้เห็นบ่อยๆนะจะได้เห็นวิธีการใช้ mana ของเขา คือฮีโร่สาย INT เนี่ยเวลายืนเลน mid เนี่ยส่วนใหญ่ mana มันจะมีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ใช้ skill ช่วยในการ last creep โดยเฉพาะ creep ตีไกลนะ patch นี้ต้องโฟกัส creep ตีไกลนิดนึงนะ เพราะว่า creep ตีไกลเนี่ยจะให้เงินเยอะกว่า creep ตีใกล้แบบอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ประมาณ 20 อ่ะ ช่วงต้นเกมก็ 20 แล้วอะแล้วช่วงกลางเกมท้ายเกมเนี่ย creep ตีไกลจะให้เงินเยอะมากนะครับ แล้วนี่ครับมาดูพลังของ Magic Wand 20 ชาร์จตอนนี้นะครับ Batrider ครับเริ่มทำการ stack Leshrac ครับ แล้วไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรนะ จังหวะนี้เขาตัดสินใจที่จะฆ่าครับ ก็คือเปิด Firefly แล้วก็ dive ป้อมเลยครับ แต่นี่ครับ Miracle เปิด Edict สวนนะครับ Edict เนี่ยจะเป็น skill ที่ระเบิดสุ่มใส่ฮีโร่กับ unit อื่นๆศัตรูรอบๆอ่ะนะ มันจะแรงมากถ้าเกิดโดนตัวเดียวครับ แล้ว Miracle ครับเปิดทั้ง Magic Wand 20 ชาร์จทั้ง Faerie Fire เด้งเลือดสู้ แล้วสุดท้ายครับด้วย damage จาก Edict ฆ่า Batrider ไปได้นะครับ ให้ดูนะ นี่ครับ damage สีแดงเนี่ยเป็นกายภาพนะ มาจากไอ Diabolic Edict ล้วนๆเลย skill นี้เนี่ยทำ damage ประเภทกายภาพนะครับ แต่ว่าระเบิดเหมือนเวทนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับ Miracle ก็ได้ bottle มาแล้วนะครับ แล้วก็ regen เลือดขึ้นมาเต็มเลย แต่มาดูจังหวะนี้อีกรอบนะครับ คือสุดท้ายเนี่ยที่เขาสู้ Batrider ได้เมื่อกี้ก็เพราะว่าเขามี Magic Wand 20 ชาร์จนะครับ <laughs> คือถ้า Magic Wand ไม่ถึง 20 ชาร์จเนี่ยเขาตายไปแล้ว เพราะว่า damage Batrider ช่วงนี้เนี่ยเยอะกว่ามากครับ Batrider เล่นกลางเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ชินนะ แต่จริงๆ Batrider เคยเล่น mid เป็นตำแหน่งหลักมาก่อนนะ เนื่องจากการใช้นาปาล์มกดเลน แล้วก็ damage ที่เยอะมากตั้งแต่เลเวล4เลเวล5นี่แหละ คือเวลาโดน stack napalm เยอะๆ แล้วก็Firefly บินทับเนี่ย มันแรงจริงนะในช่วงต้นเกมนะครับ เนี่ยแบบนี้เป็นต้นครับ Batrider ครับเขาอัพ Flame Break มาด้วยเห็นไหมแล้วก็เด้ง Leshrac กลับไปแล้วเผาอย่างเงี้ย ตายไปเลยนะครับ เพราะว่าโดนนาปาล์ม5 stack อะ แล้วตอนนี้ครับ Batrider เลเวล6แล้วครับ Miracle เนี่ยต้องระวังมากขึ้นเยอะนะสังเกตเขาเดินหลบแหลกเลยนะไม่ให้โดน Batrider จับนะครับ แล้วจังหวะนี้ครับมีการเปิด Edict แล้วก็ stun ที่พื้นข้างๆตัวเองครับเพื่อดักทาง Batrider ครับ โดนไอ้นาปาล์มไป7 stack อ่ะคือแบบโอ้โหเจ็บมากครับ แล้วพอ stack หมดนะครับ แล้วคราวนี้เขามีDark Willow เดินมาช่วยครับ Miracle ก็เดินมาดักตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูครับใช้ Split Earth ครับ stun ลงมาพอดีเป๊ะเลยครับ เสริมกับ damage Shadow Realm ครับ ก็ได้ kill Batrider คืนไป มีการเดินเกมที่น่าสนใจนะ Miracle เขาน่าจะรู้ดีว่าการที่เขายืนอยู่ในเลนเนี่ยจะโดน Batrider ฆ่าเปล่าๆนะครับเขาก็เลยให้Dark Willow เนี่ยยืนดูดเลเวลไปแล้วตัวเขาเองเนี่ยเดินมาเลนบนนะครับ กะว่าจะมาทำเกมนั่นเองแต่ว่าพอดี Monkey King เห็นก่อนนะ Monkey King ก็เลยหลบไป แต่จะให้ดูความพยายามที่แบบเขาเปลี่ยนเลนขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ support ไปดูดเลเวลก่อนนะครับ แล้วก็นี่ครับ Batrider ครับตามมาครับ <laughs> Batrider จะ fight ครับ ตอนนี้เจอ CK stun 3วิหายไปเลยครับ แล้ว damage จาก Edict ด้วยครับ จากวันนี้Miracle ก็เปิด ulti ครับ Fus Nova นะครับช่วยเผา Monkey King อีกแรงนะครับ Monkey King ตายพอดีเลยนะครับ มาดู ulti Leshrac กันแบบชัดๆนะครับนี่ครับ ก็คือเปิดมันจะเผาอย่างเงี้ยนะ แล้วเอฟเฟกต์มันจะเห็นชัดมากเลยเพราะมันจะเป็นแบบเหมือนเสาไฟขึ้นมาเลยนะ มันเป็น skill กดเปิดปิดได้ครับ เวลาเราเปิดอ่ะมันก็จะเผาตัวรอบๆ แล้วก็ดูด mana เรา เวลาเราปิดก็ไม่มีอะไรนะ สังเกตว่า skill นี้เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือเราต้องมีชีวิตอยู่นานๆถูกไหม เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ fight กับ Monkey King ข้างบนอ่ะคือ ulti เผาแป๊บเดียวเองหมดแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า Leshrac ตายนะฮะ อันนี้แหละเลยเป็น ทำให้ Leshrac เป็นฮีโร่ที่แบบ ต้องการไอเทมด้วยเพื่อที่จะแบบเก่งอ่ะในขณะเดียวกันก็ไม่สุดเพราะว่า skill เขาเป็นเวทอ่ะนะแต่ก็เนี่ยครับมันถ้าเกิดไอเทมมันเร็วเนี่ยมันจะแบบโอ้โหทำ damage ใน team fight โหดมากครับจังหวะนี้ก็เดิน gank Rubick อีกครั้งครับเปิด Nova เปิด Edict วิ่งอัดนะฮะ สอง skill เนี่ยเอฟเฟกต์คล้ายๆกันครับก็คือมันจะโดนตัวรอบๆอ่ะนะแต่ Edict มันจะสุ่มไปมั่วๆแต่ว่า Nova โดนทุกตัวเท่ากันนะครับ แล้วก็จังหวะเท่ๆอีกจังหวะหนึ่งตรงนี้ครับก็คือจังหวะที่ Miracle ครับเดินมาแย่ง rune ข้างล่างครับโดน Puck Dream Coil แล้วใบมาแต่นี่ครับเปิด Edict แล้วก็ ulti สู้เลยครับ Rubick ดูเลือด Rubick นะปับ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 คือมันโดนทั้งระเบิดแล้วก็โดนทั้งไอ้คลื่น Nova ด้วยปักก็ตายไปเลยครับ damage สอง skill นี้พร้อมกันนี่คือห้ามประมาทนะครับมันเยอะมากนะครับ ถ้าไม่รีบฆ่า Leshrac เนี่ยโดนเผาตายหมดอะรอบๆอะ ตอนนี้สไตล์การเล่นของ Miracle ค่อนข้างชัดเจนนะก็คือหลีกเลี่ยงที่จะยืนสู้กับ Batrider ที่เลนกลางแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงพยายามที่จะทำเกมจาก ulti ที่เพิ่งได้มาแล้วก็ skill 2ที่อัพเต็มบวกกับ stun ที่แรงมากนะครับ คือมันเป็นตัว mid สายเวทมันจะแบบเดินทำเกมได้ดีอยู่แล้วนะครับ ออกไอเทมตอนนี้เนี่ยก็จะขึ้นเป็น Eul's Scepter นะครับออก Boots กับ Void Stone มาก่อนเพื่อเพิ่ม mana regen ทำให้เราฟาร์มได้ถนัดขึ้น แล้วก็ใช้ skill ได้ต่อเนื่องนะครับ ulti เนี่ยใช้เพลินๆ mana ก็หมดได้นะเพราะฉะนั้นไอเทม regen mana ก็จะเป็นไอเทมที่ priority แรกๆของ Leshrac นะฮะ เนี่ยครับรีบเปิด ulti ฟาร์ม creep ให้ไวครับแล้วก็รีบออกจากเลนนะครับ ฟาร์มป่าต่อหรือไม่ก็ไปทำเกมเลนอื่น เนี่ยครับพอเห็นข้างบนสู้กันนะ Miracle เปิด warp มาเลยนะครับแล้วไม่ใช่แค่ Miracle นะ warp มาหลายตัวด้วยนะ เนี่ยครับ Miracle เนี่ย warp มาดักรอไว้อยู่แล้วครับเพราะ Miracle รู้ว่าฝั่งตรงข้ามมาเยอะครับแล้วเนี่ยครับ Spirit Earth ตัดต้นไม้ครับ Monkey King ตกต้นไม้โดน Nova เผากับ Edict ตายไปเลยนะ แล้ว Miracle ครับเดินไล่ต่อครับเนี่ยครับ damage จาก ulti แรงมากครับสังเกตว่าแรงมากนะครับเพราะมันมีไอ้ skill 2ด้วยนะครับบวกกันนะ แต่นี่ครับพอตายก็หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนน่าจะพอเห็นแล้วนะว่าคอนเซ็ปต์ของฮีโร่ตัวเนี้ย คือทำยังไงก็ได้ให้1 mana ไม่หมด แล้วก็2คืออยู่ใน fight ให้ได้นานที่สุด ใช่ป่ะเพราะว่ายิ่งอยู่นานมันยิ่งเผาได้เรื่อยๆอ่ะ เพราะฉะนั้นไอเทมที่ตอบโจทย์ก็คือ Eul's Scepter นี่แหละคือได้ mana regen ใช่ป่ะแล้วก็ได้ไอ้ skill พายุซึ่งก็สมมุติว่าใช้พายุตัวเองเนี่ยมันก็จะทำให้เราอยู่ใน fight ได้นานขึ้น และยังไม่หมดแค่นั้นยังวิ่งไวขึ้นด้วยและไอ้ skill พายุเนี่ยยังใช้ใส่ศัตรูเพื่อ set stun ได้ด้วยมันอารมณ์เหมือนลีน่าแบบพายุขึ้นมาแล้ว stun อัดที่พื้นอะไรเงี้ย คือไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเลยเป็นไอเทมแบบเรียกได้ว่า หลักสุดๆของ Leshrac เลยนะออกได้ทุกเกมไม่ว่าจะเล่นเป็น core หรือเล่นเป็น sup สี่ก็ออกได้ เอาล่ะเรามาดูวิธีใช้จริงกันนะครับนี่ครับ Miracle ครับวิ่งเข้ามาแล้วครับแล้วก็พายุ Oracle ครับแล้วก็ stun แบบนี้ครับไอ้นี่ครับ combo ง่ายๆครับได้ kill ไปเลยนะ แล้วระหว่างรอจะ stun ก็เปิด2เปิด ulti เตรียมไว้ให้ครบอะไรเงี้ยนะ skill 2เนี่ยเปิดเตรียมไว้ก่อนได้นะเพราะมันอยู่10วิมันอยู่นานส่วน ulti เนี่ยก็เปิดทีหลังได้เพราะ ulti มันกดปุ๊บมันทำ damage ปั๊บเลย ulti Leshrac เนี่ยใช้แบบนี้ได้นะครับผมอยากให้ดูจังหวะที่เขาเปิด ulti last creep นะครับ ปุ๊บอย่างเงี้ยคือเปิดมาติ๊กนึงแล้วมันก็จะ พ่นมา100อ่ะก็ได้ last creep พอดี2ตัวเมื่อกี้ ก็ใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะ และนี่ครับ Miracle ก็ฟาร์มจนตอนนี้ครับได้ไอเทมชิ้นถัดไปจาก Eul's Scepter ก็คือ Boots of Travel นะครับ ถามว่าทำไมต้อง Travel เพราะว่า วิ่งไวนั่นเองนะคือ Leshrac ที่วิ่งไวอ่ะทุกคนก็คงพอนึกออกก็คือมันเป็นฮีโร่ที่เน้นวิ่งไล่อยู่แล้วอ่ะแล้วยิ่งเราวิ่งไวเท่าไหร่เรายิ่งวิ่งไปพายุเขาเปิดไฟได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ แล้ว Boots of Travel เนี่ย Miracle ก็จะใช้คู่กับใบวาร์ปนะครับทำให้เขาเนี่ยแบบแทบจะเรียกได้ว่าไปโผล่ทุกที่ของ map ได้ภายในระยะเวลาอันสั้นมากอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย Boots of Travel กับใบวาร์ปเนี่ย cooldown มันแยกกันนะครับ เดี๋ยวก็มาดูจังหวะนี้ต่อครับ Miracle เดินลงมาตรงกลางครับ Shaman ช่วยจับให้ครับอันนี้ก็ง่ายๆครับก็เปิดเผาเปิด stun ทำ damage บึ้มไปอะ แล้วก็วิ่งมาบึ้มป้อมต่อด้วย Diabolic Edict เนี่ยบึ้มป้อมได้นะครับเวลาเราจะบุกป้อมศัตรูเนี่ยแล้วก็เปิด skill นี้เผาป้อมศัตรูได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็ระวัง Dream Coil แตกนะเปิดพายุถ่วงเวลาครับแล้วก็หลบ damage จาก orb ของปักได้ด้วยนะครับ เนี่ยแหละครับไอเทมสารพัดประโยชน์นะครับ Eul's Scepter ก็ทำให้วิ่งรอดออกมาได้ง่ายๆเลยนะ แล้วก็จังหวะนี้ครับมาดูความร้ายของ Miracle Leshrac นะครับ เขาเห็นทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดินมาเลนล่างกันหลายตัวนะครับ เขาก็ไม่ได้จะไป warp ไปการเลนล่างแต่อย่างใดครับแต่ Miracle ทำภารกิจนะครับก็คือนี่ครับเดินเข้ามาหลบหลังต้นไม้ แล้วเปิด skill 2ครับดูเลือดป้อมนะครับดูเลือดป้อมดีๆครับทุกคน คือมันมีป้อมเป็นเป้าหมายเดียวรอบๆถูกป่ะเพราะฉะนั้นระเบิดเนี่ยมันจะระเบิดใส่ป้อมรัวๆเลยแล้วก็เนี่ยครับป้อมเหลือเลือดประมาณเกือบครึ่งหลอดนะเมื่อกี้แตกไปเลยครับในระยะเวลาไม่ถึง10วินะครับ และอีกจังหวะหนึ่งที่เท่มากๆครับจังหวะนี้ครับ Miracle ครับเห็น Batrider อีกรอบหนึ่งครับจาก vision ของเขาเห็นไหมแล้วก็นี่ครับพายุครับแล้วก็ทำท่าหลอกจะ stun ครับทำให้ Batrider ครับพายุตัวเองขึ้นไปครับแล้วเขาเนี่ยก็ค่อย stun จริงๆครับแล้วก็เปิดทุกอย่างอัดเปิด damage ทุกอย่างอัด หายไปเลยครับ Batrider ครับ คือ skill Split Earth เนี่ยมันมีแอนิเมชันใช่ปะ เขาก็สามารถแบบ กดหยุดได้อะเป็นการแบบหลอก stun อะไรเงี้ยมันจะยกขาแล้วก็เหมือนจะ stun มากแต่ว่าไม่ได้ stun นะครับ แล้วก็ได้เป็น blink มาเลยครับจังหวะนี้ครับ คล่องตัวสุดๆนะฮะตอนนี้ ส่วนหนึ่งที่เกมนี้เนี่ย Miracle เล่นแบบนี้ได้เนี่ย เพราะว่า damage ของทีม Dire เนี่ยไม่ได้ burst ออกมาเยอะในเวลาทันทีทันใดได้นะครับ อย่าง Monkey King เนี่ยเขาต้องตี stack ก่อนใช่ปะ Miracle เนี่ยถึงเล่นแบบนี้ได้ครับ ก็คือ blink เข้าไปกลางวงเลยนะครับ แล้วก็เปิด ulti เผาแบบทุกตัวนะ สังเกตว่าเลือดก็ลดอยู่เหมือนกันแต่ Miracle ไม่ตายครับ เพราะว่า damage ของทีม Dire เหมือนกับอัด skill ชุดเดียวไม่พอ แล้วมีการ Eul's Scepter หลบไอ Illusory Orb อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ blink ไล่ปักเผาปักตายไปเลย แล้วจังหวะเปิดของ Miracle จังหวะนี้เนี่ยทำให้ทีมเขาเก็บได้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นการเปิด vision ก่อนด้วยเป็นการทำ damage ก่อนที่แรงมาก แล้วก็ดูด skill มาบางส่วนอะไรเงี้ยครับ เป็นแบบจังหวะที่ perfect มากเลย แล้วเขามองว่ายังไงเขาก็มี Eul's Scepter ช่วยเอาตัวรอดอยู่แล้ว เขาเลยกล้าที่จะเล่นแบบนั้นนะครับ แล้วหลังจากจังหวะเมื่อกี้เนี่ย Miracle ก็เดินฟาร์มเยอะมากนะครับ คือ Leshrac มันฟาร์มไวสุดๆอยู่แล้ว ยิ่งเขามี blink อ่ะกับ Boots of Travel อ่ะ มันทั้งวิ่งไว มันทั้ง mana regen ไวครับ แล้วตอนนี้เขาก็ได้เป็น Solar Crest มาแล้วครับ ด้วย net worth ที่นำไปค่อนข้างเยอะนะ Solar Crest เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันลบเกราะนี่ แต่ Leshrac มันตัวเวทนี่ถูกปะแต่ Edict ครับเป็น damage กายภาพนั่นเองครับ การลดเกราะของ Solar Crest เนี่ยเลยทำให้ skill 2เราแรงขึ้นไปด้วยครับ แล้ว Miracle เนี่ยเพิ่งได้ Solar Crest ครับ ก็เลยซ่าครับ วิ่งขึ้น high ground ครับ แต่ปรากฏว่าโดนดัก high ground ด้วย Monkey King แล้วหายไปเลยครับ แล้วทีมเนี่ยก็โดนเจเบเต็ดคือวิ่งตามมานะครับ TK นี่ก็ตายเหมือนกัน ก็เมื่อกี้เนี่ยคงกะจะฆ่าเขาแต่โดยที่ไม่คิดว่าจะโดนดักอยู่ที่ high ground เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วที่เขาซ่าเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็น timing ไงเขาเพิ่งได้ไอเทมชิ้นใหม่มาแบบสดๆเลยก็คือ Solar Crest นะ แล้วก็เนี่ยครับ Miracle เกิดมาพอดี warp เลยครับ Monkey King ฟาร์มอยู่ในวอร์ดของฝั่งเขาเองครับ blink มาครับ แล้วก็พายุครับ แล้ว Solar Crest Monkey King ด้วยนะ แล้วลงมา stun ต่อครับ Monkey King เนี่ยเปิด Mischief กัน damage ได้แต่มันไม่กัน stun ครับ แล้วก็วิ่งหนีออกไป แต่เพื่อนที่จะมาซ้อน Monkey King เนี่ยตายครับ Rubick หายไปเลยครับ กับ Oracle ด้วยนะฮะ และจังหวะนี้ครับ Miracle เห็นทีม Dire มารวมตัวกันค่อนข้างเยอะในชายของเขาเองนะครับ แต่ทีเนี้ยเขาเลือกที่จะวิ่งถอยออกมาก่อนนะ เพราะว่าเขาเห็นว่า Batrider ไล่เขาอยู่ พอเขาเห็น Batrider หยุดไล่ปุ๊บเนี่ยก็เจอ rune พอดีครับ 26 นาทีครับ เก็บ rune double damage แล้ว warp กลับมาที่ชายบนของตัวเองครับ จังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่สวยมากๆครับ เพราะ Miracle เนี่ยเข้ามาใน fight ได้จังหวะที่ดีมากคือจังหวะแบบทีหลังที่ fight มันเปิดไปแล้วนะ แล้ว blink มาล้วงแนวหลังก่อนคือ Oracle ครับฟ้าผ่าใส่หัวแล้วก็เปิดทุกอย่างที่เป็น damage ครับ skill 3เนี่ย Lightning เนี่ยของ Leshrac เนี่ย Lightning Storm เนี่ยมันจะ cooldown ไวนะ แต่ว่าอย่ากดบ่อยเกินไปนะ ใช้แค่ slow บางครั้งพอนะ กับ burst จังหวะ burst อะไรเงี้ยเนี่ยจังหวะเนี่ยปาบใส่หัว Monkey King เมื่อกี้เพราะว่าถ้าใช้บ่อยเนี่ย mana เราจะหมดก่อนวัยอันควรนะครับ จังหวะนี้เนี่ย Miracle ก็ balance mana แบบดีมากนะครับ แล้วเปิด ulti ติ๊กสุดท้ายเมื่อกี้ฆ่าปักพอดีนะครับเปิด Magic Wand เปิด bottle ทุกอย่างหมดเลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยก็จะเห็นการเลือกเป้าหมายที่เป็นปกติของตัว core นะก็คือถ้า support เขาหลุดเนี่ยก็เอา support เขาก่อนนะ การที่ Miracle เอา Oracle ก่อนเมื่อกี้ก็ทำให้ fight มันง่ายมากเลยครับแล้วก็แป๊บเดียวหายไปเลยครับแค่ stun ด้วย Split Earth แล้วก็อัด damage ทุกอย่าง3 skill ที่เหลือลงไปนะ ก็แนวทางการเล่น Leshrac ก็จะประมาณนี้แหละ สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นจุดหลักของการเล่นฮีโร่ตัวนี้เนี่ยก็คือการฟาร์มครับ เกมนี้เนี่ยเราจะต้องทำนี้บ่อยๆคือฟาร์ม creep แบบเนี้ย Leshrac เนี่ยถ้าฟาร์มไวเนี่ยมันจะโหดมาก แต่ถ้าของช้านะ มันก็จะไม่ได้โหดเท่าไหร่ มันจะเป็นตัวที่อยู่ที่ไอเทมเยอะ เป็นตัวที่เล่น support ได้นะ แต่เป็น support 4แล้วก็เป็น support ที่เป็น support ฟาร์มเหมือนกันอะ ต้องหาเวลาฟาร์มให้กับตัวเองนิดหนึ่งอะอย่างน้อยพายุต้องมีอะ เลเวล15เราก็จะมี talent บวกเลือด ซึ่งก็ทำให้เลือดเยอะมาอีก 300นะ talent บวก strength นะครับ เลเวล20นะครับก็อัพ talent บวก damage ulti นะครับ ulti ตัวเนี้ย damage วิละ230นะครับ แรงแบบโคตรๆนะฮะ และยังไม่นับการเดินไวที่ตอนนี้เนี่ยเขาเดินไว 496 เพราะว่าเขามีไอเทมบวก move speed 2 ชิ้น คือ Eul's Scepter บวก 20 แล้วก็ Solar Crest บวก 20 2 อันนี้เนี่ยมันเท่ากับบวกไปอีก 40 แล้วนะ แล้วก็ Boots of Travel บวกไปอีก 32% วิ่งไวมากครับ แล้วฟาร์มจนได้ Shiva's Guard เลยครับช็อตนี้ครับ 28 นาทีครับ ไอเทม full สุดๆนะฮะ แล้วเนี่ยดูนะเขาเมื่อกี้เขาใช้ใบ warp กลับบ้านใช่ป่ะ แล้วเขามี boots warp ครับ warp มาใหม่ได้ทันทีครับ มีทั้ง Aegis นะครับ มีทั้ง Shiva's Guard ที่เป็นไอเทมใหม่นะครับ ตอนนี้ทีม Radiant เนี่ยก็พร้อมที่จะบุกนะครับ Miracle ก็นำทัพเลยครับ เปิด Edict ระเบิดป้อมครับ เนี่ยครับป้อมอยู่เดียวๆแบบนี้เนี่ยแรงมากครับแป๊บเดียวหายไปเลยครับ แล้วก็เนี่ยครับจังหวะนี้ครับเห็น Monkey King ฟาร์มอยู่ใน Observer Ward ครับ blink มาไล่ครับ แต่ Monkey King ไหวตัวทันครับ โดดขึ้นต้นไม้หนีไปได้ครับ มีการเปิด Shiva แบบเช็ค vision ข้างบนต้นไม้ด้วยนะครับ ตัดต้นไม้อีกคือนี่กะจะหา Monkey King เต็มที่เลยนะครับ เวลาผู้เล่น mmr สูงๆเขาจะขึ้นบ้านเนี่ยแล้วเขามีโอกาสที่จะเก็บตัวหลุดได้ก่อนเขาจะเต็มที่มากเลยนะจังหวะแบบเนี้ย แล้วดูครับ Boots of Travel กลับมาที่ข้างล่างใหม่ครับ สังเกตว่าเขากะว้ามาดักตัวที่จะมากันเลนล่างนะ เพราะว่าเมื่อกี้เขา travel มาที่ creep แล้วเขารีบเข้าป่าเลย แต่พอดี creep มันเดินมาลึกไปหน่อย creep ฝั่งตรงข้ามก็เลยเห็นนั่นเองนะ แล้วจังหวะนี้ครับ stun Puck แล้วก็นี่ครับเปิด damage ทุกอย่างครับ ตายครับ เขามี vision เพราะว่ามี observer ward ปักอยู่บนด้านขวาของเนินนะ แล้วปักอยู่ในต้นไม้ปักก็เลยไม่เห็นนะ vision เนี่ยสำคัญมากนะ เกมเนี้ย Miracle ได้ค่าเพราะวอร์ดบ่อยมากนะครับ support มันสำคัญตรงนี้แหละ คือวอร์ดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบแตกต่างมากนะสำหรับตัว core นะ แล้วก็วิ่งมาเติมช็อตจังหวะหลังแบบนี้ครับ เก็บ Oracle ได้ก่อนครับก็ชิลครับ แล้ว Shaman จับให้ครับระเบิดบึ้มอีก double kill ไปเลย เรื่อยๆนะ Leshrac เนี่ยบอกเลยถ้าไม่โดนเล็งก่อนถ้าไม่ตายก่อนนี่คือได้เรื่อยๆนะ ถนัดมากครับยิ่ง fight ยาวๆก็ยิ่งชอบอยู่แล้วถ้า mana ไม่หมดนะ แต่ส่วนใหญ่แบบแป๊บเดียวหายแทบจะทุกตัวแหละ ถ้าเกิดเงินนำขนาดเนี้ยนะ เนี่ยครับ warp travel มาวิ่งไวกว่าเยอะเลยครับ พายุซัดรูบิกลงมา stun เผาฟ้าผ่า หายไปอีกครับ แล้วก็ช่วงนี้ครับ Miracle ฟาร์มเยอะมากครับ วิ่งไปวิ่งมาในป่าตัวเอง ป่าฝั่งตรงข้าม เลนกลางเลนบนเนี่ยเขาวิ่งอยู่ในโซนตรงเนี้ย โซนใหญ่ๆตรงเนี้ย ฟาร์มทุกอย่างที่มีเลยนะ สังเกตว่าแป๊บเดียวเนี่ยเขาจะขึ้นเป็น Octarine และใกล้ได้แล้วด้วยครับ เนี่ยเพราะว่าเผา creep 3ทีหมดอย่างเงี้ย มันจะไม่รวยได้ยังไงครับ <laughs> ulti เผา creep เลน3 wave แล้วก็เนี่ยครับ blink มาฟาร์ม creep ป่าต่อครับ ให้ดูแบบการฟาร์มแบบ intensive farm เลยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกมมันเริ่มได้เปรียบแล้วครับ แล้ว Aegis มันเพิ่งหมดไง เขาก็เลยใช้โอกาสนี้เนี่ยในการฟาร์มรัวๆเร่ง timing ต่อไปของตัวเองก็คือไอเทมชิ้นใหญ่ Octarine นะครับ creep ป่าหมดเนี่ยครับก็เนี่ยวิ่งไปที่ป่าฝั่งตรงข้ามไปเคลียร์ creep เลนบนอย่างเงี้ยครับ แล้วพอดีครับ PA เจอฮีโร่พอดีครับ ก็เลยเนี่ยบวกเลยนะครับ Miracle ก็ยืนดูอยู่ว่าจะเข้าดีหรือเปล่า Batrider เปิด Black King Bar พอดีก็เลยยังไม่เข้านะครับ Leshrac เนี่ยแพ้ Black King Bar มากนะครับ อย่างเงี้ยถือว่าดีมากเลยเพราะฝั่งตรงข้ามเปิด Black King Bar ก่อนโดยที่เรายังไม่ได้เข้าไปแบบนี้ดีมากเลย เพราะส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วเขา Black King Bar เนี่ย Leshrac มันจะออกยากนะครับ แล้วมันจะโอกาสตายสูงมาก เพราะฉะนั้น late game ต้องระวัง Black King Bar เยอะๆนะครับฮีโร่ตัวนี้นะ warp มาฟาร์มข้างล่างต่อครับ ตรงนี้ก็ได้เป็น Octarine Core แล้วนะครับ Octarine Core เนี่ยก็จะลด cooldown ถูกไหมก็ลด cooldown skill 1 2 3แล้วก็ไอเทมทุกอย่างนะครับ
Tower is under attack.
แล้วก็เนี่ยครับเขาจะสดกับฮีโร่จำนวนเยอะมากครับ มาดูครับว่า3ต่อ1เขาจะสู้ได้หรือเปล่านะ แต่อันเนี้ยสิ่งที่ Miracle กดไม่ทันก็คือกดเปิด ulti ไม่ทันนะครับ ถ้าเกิดเขาเปิด ulti ทันเนี่ยมันจะเผาทุกตัวไปด้วยตอนนี้เขาโดนจับได้ถูกป่ะแต่เมื่อกี้เนี่ยเขาโดนจับก่อนที่จะเปิด ulti ก็เลยตายฟรีนะฮะช็อตนี้ ให้ดูระหว่างที่ Miracle ตายนะครับยังไม่เกิดนะครับ ทีม Dire ก็ใช้โอกาสนี้เนี่ยกะจะบุกสวนมาแบบเต็มที่เลยครับ แล้วก็มีความผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นครับ เมื่อ Batrider ตัวเปิดครับ จะจับ Shaman ไปจับ creep ลาก creep ออกมาอย่างสวยงามครับ แล้ว Oracle ต้องเสีย ulti ให้ Batrider ด้วยครับ ก็เลยทำให้ทีม Radiant เนี่ยถึงจะไม่มี Leshrac ก็ตามเนี่ย แต่เสีย Shaman แค่ตัวเดียวครับ แล้วก็เนี่ยครับ Chaos Knight ครับ stun Monkey King 3วิ Monkey King หายไปเลยนะ Batrider สุดท้ายก็ตายครับไอ ulti Oracle save ไม่ได้ครับ แล้ว Miracle เกิดมาจากนี้เนี่ยก็ warp มาที่ชายครับ เพื่อมาช่วยไล่ปักต่อครับ เปิดที่ว่ากาดเปิด vision นะครับ แล้วก็ได้ปักไปอีกตัว ก็เป็นจังหวะพลาดของทีม Dire พอสมควรนะครับ อาจจะลนนิดๆด้วยนะ เพราะเห็น Miracle แบบก้อนมากต้องเอาให้ได้อะไรเงี้ย แล้วก็นี่เลยครับด้วยพลังของ Boots of Travel ครับ Miracle เนี่ยไปดัน creep เลนล่างมาก่อน แล้วก็ warp มาดันเลนกลางต่อเปิด Demonic Edict Barracks กับป้อมเนี่ยระเหยไปเลยนะครับ แล้ว Desolator ของ PA เนี่ยมันจะช่วยทำให้ Edict แรงขึ้นด้วยไง เพราะว่ามันเป็นกายภาพใช่ไหม แล้ว Batrider กับ Monkey King เนี่ยก็ไม่ buyback นะครับ เก็บ buyback ไว้ทั้งคู่นะครับ ทีม Radiant เนี่ยได้ barrack ไป 2 เลนเลยครับ แค่ทีม Dire พลาดครั้งเดียวนะ แล้วก็เลเวล25 ครับ Miracle Up Talent บวก Edict Explosion นะครับ ซึ่งเขาก็จะอัพอันนี้กันทุกคนอยู่แล้วนะทำให้ damage ของ Edict เพิ่มเป็น 2 เท่าครับ จากเดิมเนี่ย 40 นะ เพิ่มเป็น 80 damage รวมทั้งหมดของ skill นี้เนี่ยคือ 3,200 นะครับ ถ้าโดนเต็มๆนะ คือจะสังเกตว่ามันเป็น skill ที่ damage เวอร์มากครับ แล้วก็บวกกันจังหวะสุดท้ายครับ Miracle ครับโดน Batrider จับ แต่ตอนนี้ Miracle อึดมากครับ เพราะมีทั้ง Shiva มีทั้ง Octarine นะครับ มี Solar Crest ด้วยคือ armor หนามากอะ่ะ แล้วไอ้ Dark Willow ครับ save ด้วย ulti Miracle ก็เลยสวนมาเลยครับ เปิดทุกอย่าง stun damage อัด ตายครับ Batrider ไม่รอดครับ แล้ว blink ขึ้นมาข้างบนต่ออีก จัด stun ให้ Rubick อีกครับ แล้วก็ฟ้าผ่าใส่เผารัวๆครับ mana หมดเกลี้ยงเลยนะ เห็นว่าใช้ mana เยอะมากเลยใช่ไหมคือ mana 2,900หมดหมดหลอดอะคิดดูแล้วกัน และนี่แหละครับคือเหตุผลที่เขาออก boots warp ครับ ดูนะ เพื่อที่เวลา fight เสร็จอะถ้าเกิดเขาออกบูทอย่างอื่นอะเขาทำแบบนี้ไม่ได้นะ ก็คือ warp มาเติม mana ที่บ้านอะอันนี้แถมก็คือได้การ creep ด้วย แล้วก็ Boots of Travel กลับไปเสริมเพื่อนได้ทันทีเลย Boots of Travel มันดีตรงนี้แหละ แต่ก็เนี่ยครับก็จะเห็นว่าทีม Radiant ครับก็ end เลยครับเพราะว่าฆ่าได้หมดเลยนะ ก็จบไปนะครับกับเกมนี้ครับ Miracle Leshrac นะครับ ก็โหดมากนะโหดมากๆนะครับ ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับทุกคน จริงๆ คอนเซปต์ของฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างง่ายและตรงไปตรงมามากๆเลยก็คือ เอาตัวรอดให้ได้แล้วก็ยัดทุก skill <laughs> stun ให้โดนแล้วก็เอายัดให้หมดที่เหลือใช่ไหมแต่เกมนี้เนี่ยสิ่งที่ Miracle ทำก็คือ 1 คือการใช้พายุที่ดีใช่ป่ะการเดินทำเกมการออก blink แล้วก็การเลือกออก Solar Crest กับ Shiva's Guard มาบวก armor หนาๆแล้วก็ Octarine บวกเลือดเข้าไปอีก Leshrac เนี่ยมันจะออกของสไตล์นั่นแหละ ก่อนหน้านี้เนี่ย Leshrac ก็จะออก Bloodstone แต่เนื่องจาก patch นี้เนี่ย Bloodstone มันไม่ค่อยดีนะ ก็เลยมาเป็นแนวแนวนี้แทนนะครับ ซึ่งทวนอีกทีหนึ่งแนวคิดหลักก็คือฟาร์มให้ไวนะ ฟาร์มให้ไวที่เหลือดีเองนะครับ Leshrac คือแบบเงินมาก็ damage มานะครับ แล้วก็บอกเลยครับว่า Leshrac เป็นฮีโร่ที่สู้กับ Mars ได้ดีมากนะ เพราะว่า Mars เนี่ยมันไม่ block damage เวทนะ ขังตัวเองไว้กับ Leshrac นี่เละนะ โดน Push Nova เผาเละเทะเลยนะ stun ได้อีกนะ ก็เวลาเจอฮีโร่ใหม่เยอะๆเนี่ยก็ลองเลือกตัวนี้ได้นะ ผมว่ามันสู้ได้เลยแหละ ตัวอะไรก็ได้ที่ damage เวทหนักๆอ่ะสู้ได้หมดนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วก็ขอลาไปก่อยครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง Lakoi Dota 2 แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ลาก่อยก็ต้องขอลาไปก่อยพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ